คุณพจนีคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคุณอนุชาคะตอนนี้นะคะบรรยากาศในเมืองบุรีรัมย์ก็ถือว่าคึกคักนะคะแม้ว่าจะอยู่ในช่วงการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะร้านค้าต่างๆค่ะมีนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่เข้ามามากขึ้นนะคะส่วนหนึ่งนะคะมาร่วมในงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินนะคะก็ทำให้ร้านค้าส่วนใหญ่นะคะหรือแม้กระทั่งนะคะแม่ค้าหาบเร่ในจังหวัดบุรีรัมย์เองนะคะก็มียอดขายของนั้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะคือภาพของแม่ค้าหาบเร่นะคะด้านหน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์ที่นำสินค้าพื้นบ้านนะคะทั้งผักสวนครัวอาหารพื้นบ้านหลากหลายชนิดมาขายให้กับลูกค้าค่ะแต่วันนี้นะคะมีงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินค่ะทำให้มีนักท่องเที่ยวและลูกค้ามาซื้อสินค้ามากขึ้นนะคะ แม่ค้าหาบเร่บอกว่านะคะจะมาขายสินค้าบริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟทุกวันค่ะและจะหาบเร่ขายของในตัวเมืองบุรีรัมย์แต่หลังมีกระแสข่าวของลิซ่านะคะก็ทำให้ขายของได้มากขึ้นค่ะ คนเยอะอย่างนี้ไหม
ก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ เดี๋ยวนี้เริ่มเยอะตั้งแต่มีกระแสของลิซ่ามา
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เออเราก็เลยได้รับอานิสงส์เหมือนกัน
ก็เยอะ ค่ะ ค่ะ เพราะว่า มี ลูกค้ายืนกินพวกลูกชิ้นยืนกินมาค่ะ
อ่าฮะ
มันก็เลยคึกคืนหน่อยอะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
เหมือนเราเป็นแม่ค้าที่อยู่ใน
จ้า พื้นที่ค่ะ
ชุมชน แล้วก็
ในชุมชน
มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเราก็ขายของได้เยอะขึ้น
ค่ะ ก็ ดีกว่าเดิมเยอะอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ความคึกคักของเมืองบุรีรัมย์นะคะและเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวโดยเฉพาะร้านลูกชิ้นยืนกินกว่าหนึ่งร้อยล้านค่ะซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของเมืองบุรีรัมย์นะคะที่ถูกพูดถึงและรู้จักเป็นวงกว้างมากขึ้นนะคะหลังลิซ่าศิลปงศิลปินนะคะวง แบล็คพิงค์ พูดถึงจนเป็นกระแสทำให้งานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินปีนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่เข้ามามากขึ้นค่ะ
เราเองไม่เคยรู้จักลูกชิ้นยืนกิน แต่พอได้อ่านข่าวก็รู้สึกสงสารมากเลยครับที่ก่อนหน้านี้สองปีละที่เขามีปัญหา และตอนนี้ที่เขาสามารถค้าขายได้เราก็อยากจะเห็นแล้วก็อยากจะมาอุดหนุนก็เลยเป็นที่มาของการมาบุรีรัมย์ในครั้งนี้ครับ
ได้ชิมหรือยังคะพี่
ได้ชิมแล้วครับ
อร่อยไหม
อร่อยมาก มันหวาน มันเผ็ด มันฝาด มันขม มันมันมันมีทุกรสชาติเลย
เศรษฐกิจของเมืองบุรีรัมย์นะคะที่เริ่มฟื้นตัวแม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะเพราะไม่เพียงแต่ร้านลูกชิ้นยืนกินนะคะที่มียอดขายเพิ่มขึ้นแต่ร้านค้าที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตลูกชิ้นร้านบรรจุภัณฑ์นะคะที่ ใช้ใส่น้ำจิ้มนะคะหรือแม้กระทั่งสินค้าในตลาดสดต่างๆค่ะก็ได้รับผลพลอยได้นะคะรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่นะคะอย่างเช่นปราสาทพนมรุ้งค่ะก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะและนี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดเมืองนะคะเพื่อรับนักท่องเที่ยวตามแผนที่วางไว้นะคะในวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะซึ่งก็กระแสของลิซ่านะคะก็เป็นตัวกระตุ้นนะคะให้จังหวัดบุรีรัมย์เปิดเมืองเร็วขึ้นนะคะซึ่งการท่องเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็จะเป็นแบบ New Normal นะคะผู้ที่มาร่วมในงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินหรือว่าเข้ามาในพื้นที่นะคะก็จะต้องได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างน้อย หนึ่งเข็มค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะดูบรรยากาศที่งานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินซึ่งวันนี้เขาจัดเป็นวันที่สองนะคะที่บริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์อย่างที่เห็นแล้วค่ะมีประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะมาเข้าคิวเพื่อรอซื้อลูกชิ้นยืนกินนะคะซึ่งมีสิบสองร้านนะคะที่นำมา ขายในงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินซึ่งบางคนนะคะก็มายืนรอหลายนาทีมากบอกว่าก็อยากมากินในร้านน่ะที่มีชื่อแล้วก็เป็นแชมป์นะคะสำหรับงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จัดขึ้นเป็นปีที่สี่แล้วนะคะแต่ว่าปีนี้ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวนะคะและพูดถึงเป็นวงกว้างค่ะก็ต้องยอมรับว่ากระแสของลิซ่านะคะก็ทำให้การท่องเที่ยวในเมืองบุรีรัมย์นั้นฟื้นตัวค่ะแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นให้มีการเปิดเมืองเร็วขึ้นค่ะคุณอนุชาคุณพึ่งนภาคะ
ค่ะขอบคุณคุณพจนีค่ะก็ถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ครับ